บนพื้นที่แห่งนี้ มีเรื่องราวความเป็นมา ในฐานะราชธานีแห่งแรกของไทยกว่า สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี อดีตที่ยิ่งใหญ่และยาวนาน ทำให้ที่นี่ไม่เคยถูกลืมเลือน
เราคงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในอดีตเคยเป็นราชธานีที่มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางด้านเศรษฐกิจการค้าและการเมืองถึงแม้ในปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงทางด้านการปกครองจะทำให้บทบาทของอยุธยาเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าจังหวัดอยุธยาแห่งนี้ก็ยังคงมีเรื่องราวให้คนรุ่นหลังอย่างเราได้ศึกษาค้นคว้าอย่างไม่รู้จักจบสิ้นเลยล่ะค่ะ
อัครนครแห่งนี้ สถาปนาขึ้นในพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาบนพื้นที่เกาะที่มีแม่น้ำล้อมรอบ โดยมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลพาดผ่านทางด้านตะวันตกและใต้ แม่น้ำป่าสัก ไหลพาดผ่านทางด้านตะวันออก และแม่น้ำลพบุรี ไหลพาดผ่านทางด้านเหนือ ภายในเกาะเมืองและโดยรอบยังประกอบด้วยแม่น้ำลำคลองจำนวนมาก ทำให้การสัญจรส่วนใหญ่ต้องใช้เรือ ชาวตะวันตกจึงเรียกขานที่นี่ว่าเป็นเวนิสตะวันออก ส่วนรูปทรงสันฐานของเกาะบ้างว่าคล้ายสำเภานาวา บ้างว่าคล้ายถุงย่าม ที่ตั้งของเมืองถือเป็นชัยภูมิที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากร เนื่องจากอยู่ในบริเวณลุ่มต่ำของทุ่งราบแม่น้ำ เอื้อต่อการเกษตรกรรม และการที่มีแม่น้ำลำคลองจำนวนมากนั้น นอกจากจะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจการค้า ทั้งภายในและต่างประเทศแล้ว ยังเป็นปราการอันแข็งแกร่ง ในการปกป้องพระนครอีกด้วย
หากย้อนเวลากลับไปได้คงจะได้เห็นด้วยตาตัวเองนะคะว่าเมืองที่ตั้งอยู่บนเกาะแห่งนี้ในอดีตเคยมีความเจริญรุ่งเรืองมากเพียงใดและคงจะดีไม่น้อยค่ะถ้ามีโอกาสได้อยู่ร่วมในเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองนี้มีใครคิดเหมือนกันบ้างไหมคะ
กรุงศรีอยุธยา พัฒนาจากหมู่บ้านการค้าเป็นราชธานีที่ยิ่งใหญ่และทรงอิทธิพลได้ด้วยปัจจัยจากภูมิศาสตร์ที่ตั้ง ความเสื่อมอำนาจทางการเมืองของเขมร และนโยบายส่งเสริมการค้าโพ้นทะเลของจีน ในสมัยราชวงศ์ซ่ง หลังการสถาปนาเป็นราชธานีอย่างมั่นคง ในพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม แล้วนั้น กรุงศรีอยุธยา ได้ขยายอาณาเขตอย่างกว้างขวางและต่อเนื่อง นับแต่รัชกาลสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง หรือขุนหลวงพะงั่ว ที่ได้ผนวกสุโขทัยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักร ต่อมาในรัชกาลสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองหรือเจ้าสามพระยา ได้ขยายอาณาเขตไปทั่วทุกทิศทาง จนเกิดความสัมพันธ์ทางเครือญาติที่มีลักษณะเป็นทวิวงศ์ขึ้น ในรัชกาลสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ซึ่งในรัชกาลนี้ ได้มีการจัดระบบระเบียบสังคมศักดินาใหม่ มีการส่งผ่านวัฒนธรรมจากสุโขทัย สู่กรุงศรีอยุธยา เห็นได้จากหลักฐานทางศิลปกรรมที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา และเมื่อมาถึงรัชกาลสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง เป็นช่วงเวลาที่ชาวตะวันตกอย่างโปรตุเกส เริ่มเข้ามากรุงศรีอยุธยาเป็นครั้งแรก และนับแต่นั้นเป็นต้นมา การหลั่งไหลเข้ามาของชาวตะวันตก หลายชาติหลากภาษา ส่งผลให้กรุงศรีอยุธยา กลายเป็นเมืองที่มีความเป็นพหุสังคมพหุวัฒนธรรม ความไร้เสถียรภาพของกรุงศรีอยุธยาเริ่มต้นขึ้น เมื่อราชวงศ์ตองอูของพม่า เริ่มคุกคามตั้งแต่รัชกาลพระเจ้าตะเบงชเวตี้เรื่อยมาจนถึงพระเจ้าบุเรงนอง การเสียกรุงศรีอยุธยาแก่พม่า ในพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ชี้ให้เห็นถึงความเปราะบางและอ่อนแอของราชสำนักอยุธยา จนกระทั่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้กอบกู้บ้านเมืองผสานความแตกแยกและสร้างเอกภาพทางการเมืองอย่างมั่นคงให้กรุงศรีอยุธยาอีกครั้ง สมเด็จพระนารายณ์มหาราชพระองค์ใช้ชาวต่างชาติชำนาญการด้านต่างๆในราชสำนัก และยังให้ความสำคัญกับการดำเนินความสัมพันธ์ทางการทูต การค้าโดยเฉพาะกับฝรั่งเศส ในรัชกาลนี้มีความเป็นพหุสังคม พหุวัฒนธรรมอย่างเด่นชัด อีกทั้งเป็นช่วงเวลาที่มีความเจริญทางด้านวรรณศิลป์ เป็นสังคมที่มีขันติธรรมทางศาสนา กอบด้วยผู้คนหลากเชื้อชาติ มีชุมชนต่างชาติทั้งในและนอกเกาะเมือง ที่ได้รับพระบรมราชานุญาตให้ตั้งถิ่นฐาน จดหมายเหตุเดอลาลูแบร์ ได้สะท้อนให้เห็นภาพการดำเนินชีวิตของชาวต่างชาติอย่างเป็นปกติสุขไว้ว่า ชาวต่างด้าวในพระนครศรีอยุธยาสามารถตั้งรกรากอยู่โดยมีเสรีภาพอันสมบูรณ์ในการที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ตามประเพณีนิยมของตน และประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้อย่างเปิดเผย จนกระทั่งผลัดเปลี่ยนแผ่นดินสู่ราชวงศ์บ้านพลูหลวงชาวต่างชาติจึงถูกลดบทบาทลง ดังจะเห็นได้จากการที่สมเด็จพระเพทราชา ขับไล่กองทหารฝรั่งเศสออกไปจากบางกอก ต่อมาในรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ทรงได้รับการยกย่องว่าปกครองสยาม ครั้งบ้านเมืองดี มีการส่งเสริมทางด้านศาสนาครั้งใหญ่ และมีความรุ่งเรืองทางด้านวรรณศิลป์ เมื่อมาถึงรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร ความอ่อนแอทางด้านการเมืองการปกครองของกรุงศรีอยุธยา เริ่มปรากฏให้เห็นเค้าลางของเหตุร้ายชัดเจนขึ้น ในสมัยสมเด็จพระเอกาทศรส ความช่อฉนไร้ประสิทธิภาพทางการเมือง ได้เปิดช่องให้กองทัพพม่า ยกทัพมาล้อมกรุง ท้ายสุด กรุงศรีอยุธยา จึงถึงการล่มสลายลงในวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ
ตลอดระยะเวลากว่า สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี ที่กรุงศรีอยุธยาเจริญรุ่งเรือง ไม่เพียงแต่ด้านการเมือง เศรษฐกิจและการค้า แต่ว่าด้านศาสนาและวัฒนธรรม ก็ยังคงทะยานขึ้นถึงจุดสูงสุดของความเจริญนั้นด้วยค่ะ ซึ่งปรากฏหลักฐานให้เห็นในด้านโบราณสถาน โบราณวัตถุ ซึ่งยังคงหลงเหลือให้เราได้เห็นในปัจจุบันค่ะ
กล่าวกันว่า กรุงศรีอยุธยาเป็นสังคมที่ให้ความสำคัญและศรัทธามั่นต่อพระพุทธศาสนา ทั้งในเกาะเมืองและบริเวณรายรอบ มีวัดตั้งอยู่อย่างมากมาย มีวัดสำคัญคือ วัดมหาธาตุ และวัดพระศรีสรรเพชญ ที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ทรงอุทิศให้เป็นวัดในพระบรมมหาราชวัง ในพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นอกจากวัดในพระพุทธศาสนาแล้ว ยังพบศาสนสถานของศาสนาอื่นๆ ดังเช่นเทวสถานและโบสถ์คริสต์ ซึ่งตั้งอยู่กลมกลืนกันโดยทั่วไป แสดงให้เห็นถึงการไม่แบ่งแยกศาสนาในสังคมของกรุงศรีอยุธยา นอกจากวัดจำนวนมาก ที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนาในกรุงศรีอยุธยาแล้ว ยังมีสิ่งที่เป็นหลักของพระนคร อันสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนาคือ พระมหาธาตุ พระมหาเจดีย์ และพระมหาพุทธปฏิมากร ดังนี้ พระมหาธาตุที่เป็นหลักกรุงศรีอยุธยาห้าองค์ พระมหาธาตุวัดพระราม พระมหาธาตุวัดมหาธาตุ วัดราชบูรณะ พระมหาธาตุวัดสมณโกฏ พระมหาธาตุวัดพุทธไทยสวรรค์ พระมหาเจดีย์ฐานที่เป็นหลักกรุงศรีอยุธยาห้าองค์ พระมหาพุทธปฏิมากรที่เป็นหลักกรุงศรีอยุธยาแปดองค์
ที่อยุธยาแห่งนี้ไม่ได้มีแค่วัดที่เป็นศูนย์กลางความศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แต่ยังมีพระราชวังหลวงหรือวังหลวง อันเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ พระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้า พระราชฐานของพระมหาอุปราช และพระราชวังบวรสถานพิมุขหรือวังหลัง
พระราชวังหลวง สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งสร้างอยู่ที่ดอนในเกาะเมืองกลาง ด้านยาวทางทิศเหนือค่อนไปทางตะวันตก มีกำแพงล้อมรอบ ทรงสร้างปราสาทสามองค์คือ พระที่นั่งไพฑูรย์มหาปราสาท พระที่นั่งไพชยนต์มหาปราสาท และพระที่นั่งไอสวรรค์มหาปราสาท หลังจากนั้นมีการสร้างพระที่นั่งมังคลาภิเษกและพระที่นั่งตรีมุขเพิ่มเติมจนกระทั่งในรัชกาลสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงพระราชทานอุทิศ ยกพระราชวังสร้างเป็นวัดพระศรีสรรเพชญ์แล้วขยายพระราชวัง ทรงสร้างพระที่นั่งเบญจรัตนมหาปราสาท และพระที่นั่งสรรเพชญปราสาท
ประวัติศาสตร์มีเรื่องราวที่เป็นบทเรียนทั้งด้านบวกและด้านลบ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนะคะ กรุงศรีอยุธยาจะสิ้นสุดการเป็นราชธานีอันยิ่งใหญ่ไปแล้ว แต่มรดกความทรงจำยังปรากฏให้เห็นชัดเจนอยู่ในทุกภาคส่วนของกรุงศรีอยุธยาค่ะ
ที่เราจะเห็นเป็นรูปธรรมได้อย่างชัดเจนก็คือศิลปะวิทยาการ อย่างเช่น ด้านจิตรกรรม สมัยอยุธยา นิยมเขียนภาพบนผนัง ภายในคูหาพระปรางประธาน และจะเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า แต่เมื่อมีอิทธิพลต่างชาติเข้ามา งานจิตรกรรมฝาผนังได้สะท้อนให้เห็นเรื่องราว โดยผ่านภาพชาวต่างชาติ ที่แทรกอยู่ปะปนไปในภาพจิตรกรรมฝาผนัง ด้านสถาปัตยกรรม ในช่วงต้นกรุงศรีอยุธยา ได้รับอิทธิพลจากเขมร คือมีการสร้างปรางเป็นประธานของศาสนสถาน เช่น วัดพระราม วัดมหาธาตุ นับแต่รัชกาลสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเป็นต้นมา กรุงศรีอยุธยารับเอาอิทธิพลจากสุโขทัย มีการสร้างเจดีย์เป็นประธานของศาสนสถาน เช่น วัดพระศรีสรรเพชญ วัดวรเชษฐาราม วัดใหญ่ชัยมงคล และในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง มีการรับเอาอิทธิพลจากเขมร ดังเช่น วัดชัยวัฒนาราม นอกจากนี้ยังมีการปรับรูปแบบสถาปัตยกรรม ให้เป็นแบบของอยุธยาเอง คือการสร้างเจดีย์ย่อมุม เช่น เจดีย์พระศรีสุริโยไทย ในรัชกาลของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีการรับเอาอิทธิพลต่างชาติเข้ามาใช้ในงานสถาปัตยกรรม มีการผสมผสานเทคนิคของตะวันตกและเอเชียกลางเข้าด้วยกัน ดังจะเห็นได้จากพระราชวังนารายณ์ราชนิเวศ และการสร้างป้อมปราการแบบตะวันตก เช่น ป้อมเพชร ป้อมประตูเข้าเปลือก
มากไปกว่านี้นะคะ เรายังสามารถพบร่องรอยความหลากหลายของวัฒนธรรม ผ่านวิถีชีวิตประจำวันของผู้คน ดังเช่น ความนิยมในการใช้ผ้ามัสลินจากอินเดีย หวี เครื่องมือเหล็ก ทองแดง สารส้มจากจีน ขนมหวานอันเลื่องลือไม่ว่าจะเป็นทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทองที่ได้รับอิทธิพลมาจากโปรตุเกสค่ะ รวมไปถึงการละเล่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงิ้ว ดอกไม้เพลิง หรือว่าหุ่นกระบอกจากลาว รวมไปถึงเครื่องดนตรีบางชนิดด้วยล่ะค่ะ แม้แต่ภาษาที่เป็นคำทับศัพท์หรือว่าเป็นคำยืมจากต่างประเทศ สิ่งต่างๆ เหล่านี้ล้วนแสดงให้เห็นถึงความผสมผสานกลมกลืนของผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ ที่อยู่ร่วมกันบนผืนแผ่นดินเดียวกัน นั่นก็คือกรุงศรีอยุธยานั่นเองค่ะ
มีการประเมินกันว่าช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง กรุงศรีอยุธยา มีประชากรทั้งที่เป็นชาวพื้นเมืองและชาวต่างชาติรวมกัน ราว หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน คน จึงไม่ผิดนักที่เราจะกล่าวว่ากรุงศรีอยุธยาเป็นอัครนครแห่งสยามประเทศ
หลังเหตุการณ์เสียกรุงศรีในสมัยพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ บูรพกษัตริย์แห่งสยามประเทศได้ทรงฟื้นฟูและบูรณะกรุงศรีอยุธยาอย่างสืบเนื่อง จนในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมพสกนิกรในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลายต่อหลายครั้ง และทรงมีพระราชดำริเกี่ยวกับการพัฒนาในด้านต่างๆ จนเกิดโครงการในพระราชดำริเกิดขึ้นมากมาย และหนึ่งในนั้นคือโครงการพัฒนาพื้นที่ทุ่งมะขามหย่องค่ะ
ในการนี้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ทรงเล็งเห็นว่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประสบปัญหาอุทกภัยอยู่บ่อยครั้ง จึงมีพระราชดำริให้ขุดดินบริเวณทุ่งมะขามหย่องเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ เอาดินนั้นมาทำเป็นคันและเกาะ เพื่อป้องกันน้ำท่วมเมืองในฤดูฝน และใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำในฤดูแล้ง เมื่อการก่อสร้างพระราชานุสาวรีย์แล้วเสร็จ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร จึงเสด็จพระราชดำเนินที่ทุ่งมะขามหย่อง ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และเสด็จพระราชดำเนินอีกครั้ง เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่พสกนิกรชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและพื้นที่ใกล้เคียง ที่ประสบเหตุมหาอุทกภัย นอกจากการเสด็จพระราชดำเนินทุ่งมะขามหย่องแล้ว พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ยังมีพระมหากรุณาธิคุณต่อพสกนิกรชาวไทย ในด้านการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมครั้งสำคัญ โดยเสด็จพระราชดำเนินมาเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งแรกในพระราชดำริของพระองค์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า การสร้างอาคารสมัยนี้ คงจะเป็นเกียรติสำหรับผู้สร้างคนเดียว แต่เรื่องโบราณสถานนั้น เป็นเกียรติของชาติ อิฐเก่าๆแผ่นเดียวก็มีค่า ควรจะรักษาไว้ ถ้าเราขาดสุโขทัย อยุธยา และกรุงเทพแล้ว ประเทศไทย ก็ไม่มีความหมาย
อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วในเบื้องต้นนะคะ ว่าอยุธยาเนี่ยยังคงมีเรื่องราวให้คนรุ่นหลังอย่างเราได้ศึกษาอย่างไม่รู้จักจบสิ้น และคงไม่สามารถเล่าทั้งหมดให้ทุกคนได้ทราบกันอย่างแน่นอน วันนี้ค่ะมีอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำสำหรับคนที่อยากจะหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอยุธยา นั่นก็คือศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยาค่ะ
ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยา จัดตั้งขึ้นในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากรัฐบาลญี่ปุ่น เพื่อเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ หกสิบ พรรษา และเพื่อเป็นที่ระลึกเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปี แห่งความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยาเป็นทั้งสถาบันวิจัย พิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับกรุงศรีอยุธยา เป็นศูนย์ข้อมูลและห้องสมุดประวัติศาสตร์ มีอาคารจัดแสดงสองแห่ง คือที่ศูนย์แห่งนี้ และส่วนผนวกที่ตั้งขึ้นใหม่ ซึ่งอยู่บริเวณหมู่บ้านญี่ปุ่น ภายในศูนย์ มีการจัดแสดงนิทรรศการถาวรในห้าหัวข้อคือ อยุธยาในฐานะราชธานี อยุธยาในฐานะเมืองท่า อยุธยาในฐานะศูนย์กลางอำนาจทางการเมืองและการปกครอง วิถีชีวิตชาวบ้านไทยสมัยก่อน และความสัมพันธ์ของอยุธยากับนานาชาติ การจัดแสดงนิทรรศการของที่นี่นำจุดเด่นของกรุงศรีอยุธยาในด้านต่างๆ มานำเสนอด้วยเทคโนโลยีทันสมัยและน่าสนใจ เช่น ใช้แผนผัง แผนที่ และแบบจำลอง รวมทั้งใช้เสียงและภาพเคลื่อนไหว ซึ่งง่ายต่อการทำความเข้าใจพัฒนาการของกรุงศรีอยุธยา นับจากอดีตจนถึงปัจจุบัน เราจะสามารถเห็นภาพรวมของกรุงศรีอยุธยา ในสมัยเป็นราชธานีได้ในเวลาอันสั้น อีกทั้งเข้าใจชีวิตของชาวอยุธยาในอดีตได้ง่าย จึงเหมาะที่จะเป็นจุดตั้งต้นในการท่องเที่ยวเรียนรู้อดีตราชธานีกรุงศรีอยุธยา ที่น่าสนใจคือ จะได้เห็นแบบจำลองของพระราชวังหลวง อันประกอบด้วยอาคารต่างๆ แสดงให้เห็นสภาพสมบูรณ์ของพระราชวังหลวงก่อนจะถูกทำลาย แผนที่แสดงเส้นทางการค้าทางทะเล ระหว่างอยุธยากับนานาชาติ แบบจำลองภายในวิหารพระศรีสรรเพชญ เรือสำเภาจำลอง รวมไปถึงการจำลองสภาพหมู่บ้านชุมชนริมน้ำ และวิถีชีวิตผู้คนให้ชมอีกด้วย
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวในวันนี้ที่ได้นำมาแบ่งปันกัน เชื่อได้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคงอยากรีบจัดกระเป๋าเพื่อมาตามรอยความทรงจำในอดีตที่สวยงามกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้างั้นอย่ารอช้าค่ะ รีบมากันเลย แล้วจะได้รู้ว่าพระนครศรีอยุธยาหรืออโยธยาศรีรามเทพนครบวรทวารวดี สมกับเป็นอัครนครแห่งสยามประเทศจริงๆค่ะ